เจียวกู่หลานคืออะไร เจียวกู่หลานเป็นสมุนไพรที่ใช้ในวงการแพทย์แผนจีน เป็นเวลานานกว่า หกร้อย ปี ในตำรายาจีน เปิ่นเช่ากังมู่ รู้หรือไม่ว่าเจียวกู่หลานออกฤทธิ์ได้ดีกว่าโสมมากถึง สาม เท่า ในเจียวกู่หลานมีสารจีปิโนไซด์ช่วยทำให้การส่งกลูโคสเข้าเส้นเลือดได้ดียิ่งขึ้น ส่งผลให้ไขมันที่เกาะตามผนังหลอดเลือดแตกตัวออกมา ส่งผลดีต่อหัวใจ ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ สามารถสูบฉีดเลือดเป็นปกติ ช่วยลดระดับน้ำตาลและคอเลสเตอรอล ที่สำคัญสามารถช่วยควบคุมความดันโลหิต ดูแลตัวเองทุกวันด้วยไฮบาลานซ์ สารสกัดจากเจียวกู่หลาน รักตัวเองมากๆนะ